บ้านหรือรั้วกำแพงที่มั่นคงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่ข้างในแต่ใจที่ปิดให้กับพระเจ้าไม่อาจนำพระพรมาสู่ชีวิตของเราได้ สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ผมพันตรีสุรชัยสุขวัฒน์ ปัจจุบันนะครับมีส่วนรับใช้พระเจ้าดูแลพี่น้อง ที่กลุ่มบุกเบิกวังละมาดนะครับตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกผมเองนะครับมีบ้านพักและทำสวนอยู่ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับและทุกวันอาทิตย์ผมก็จะเดินทางเข้ามาที่คริสตจักรแห่งนิมิตเพื่อนมัสการร่วมกับพี่น้องนะครับและช่วงบ่ายก็เดินทางกลับส่วนในกลุ่มเซลล์ผมเองก็ไม่ได้เข้าร่วมกับพี่น้องมากนักนะครับ เนื่องจากระยะทางและเวลานะครับไม่อำนวยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นกำแพงขวางกั้นระหว่างผมกับพระเจ้านะครับเป็นกำแพงที่ผมตั้งเองขึ้นมาโดยทั้งสิ้นนะครับทำให้ผมไม่ได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากนักนะครับและก็ไม่ได้สามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องมากนักนะครับ จนมาวันหนึ่งครับพี่น้องครับประมาณหนึ่งปีนะครับที่ผ่านมา พระเจ้าก็เล่าใจผมครับผ่านคำเทศนาของอาจารย์สิทธิชัยมีประโยคบอกว่าเราทำอะไรเพื่อพระเจ้าเพียงพอหรือยังนะครับแล้วก็งานบุกเบิกต้องทำงานเป็นทีมและมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพี่น้องครับสองประโยคนี้นะพระเจ้าเร้าใจผมอย่างมากเลยผมก็นั่งคิดนะครับถึงพระคุณความรักของพระเจ้านะตั้งแต่ผมรู้จักกับพระเจ้ามาเนี่ยนะพระเจ้าก็ให้อะไรผมอย่างมากมายมีครบบริบูรณ์ไม่ได้ขาดเหลือสิ่งดีใดเลยนะชีวิตผมได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้านะถ้าวันนี้พระเจ้าทรงไม่เลือกผมมานะผมอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้และอาจจะไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงดูแลเมตตาชีวิตของผม หลังจากออกจากโบสถ์มาผมก็จะโทรหาพี่ปีเตอร์เพื่อจะได้ปรึกษาว่าจะได้เข้าไปมีส่วนในงานซึ่งพี่ปีเตอร์ได้ไปประกาศไว้อยู่แล้วนะกำลังจะโทรหาพี่ปีเตอร์ปรากฏว่าพี่ปีเตอร์ได้โทรมาหาผมก่อนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าพี่ปีเตอร์ก็บอกว่าพระเจ้าเร้าใจผ่านคำเทศนาวันนี้อย่างมากเลยนะครับว่าทุกวันนี้ได้ทำอะไรเพื่อพระเจ้าเต็มที่หรือยังก็ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับพระเจ้าเร้าใจผมทั้งสองคนตรงกันนะครับผมก็เชื่อมั่นในว่าพระเจ้าจะใช้ผมไปรับใช้ที่วังละมาดอย่างแน่นอนตั้งแต่วันนั้นมากำแพงที่ขวางกั้นนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะทางเรื่องเวลาแต่เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆก็พระเจ้าก็ได้พังลงหมดเลยครับพี่น้องผมก็มุ่งหน้ารับใช้พระเจ้าที่วังละมาดกับพี่ปีเตอร์
เราก็ได้มีภาระใจมีหัวใจในการที่จะบุกเบิกที่วังละมาดด้วยกันกับครอบครัวกับพี่เตอร์แล้วก็พี่ดานะคะพี่น้องเรามีหัวใจที่อยากจะให้งานของพระเจ้าได้เกิดผลอยากให้หมู่บ้านนี้ชุมชนนี้เนี่ยได้เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนและก็เป็นคริสตจักร หลังจากนั้นเราก็ได้อธิษฐานด้วยกันนะคะขอให้พระเจ้านำการรับใช้ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราขอพระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมเราจากครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะมีครอบครัวหนึ่งครอบครัวนะคะข้าพเจ้ามีความรู้สึกเลยว่าที่นี่จะเกิดผลแน่นอนต่อจากนั้นมาไม่นานนะครอบครัวนี้ได้รับเชื่อพระเจ้าและเขาก็ได้พาญาติพี่น้องของเขาอีกหนึ่งครอบครัวเข้ามา เราได้เห็นความตั้งใจเราได้เห็นแววตาของพี่น้องผู้เชื่อที่นี่ที่เขามีความสุขแล้วก็มีความร้อนรนแล้วอยากจะเติบโตกับพระเจ้าข้าพเจ้าก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะเขาพูดบอกว่าพี่พี่แหม่มคะทำไมหนูเพิ่งจะรู้จักพระเจ้าหนูน่าจะรู้จักพระเจ้าเร็วกว่านี้และเขาบอกว่าวันนี้เขามีความสุขมากและในขณะที่ปัญหาของเขายังยังมีอยู่เนี่ยเขามีความชื่นชมยินดีเขามีความสุขเขาไม่เคยเครียดไม่เคยกังวลเลยก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องที่เราได้มาบุกเบิกแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เติบโตและข้าพเจ้าเชื่อว่ากลุ่มวังระมาดนะคะที่เราได้บุกเบิกเนี่ยก็จะเป็นอีกคริสตจักรบ้านอีกหนึ่งตำบล
ครับผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับพี่น้องครับถ้าพระเจ้าเร้าใจพี่น้องให้พี่น้องรับใช้ขอให้พี่น้องเปิดใจให้พระเจ้าพังกำแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงเก่าที่เป็นกำแพงเหล็กหรือกำแพงที่เกิดขึ้นมาใหม่และพี่น้องจะได้มีหัวใจที่จะรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่งานของพระเจ้าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เราจะต้องทำด้วยหัวใจด้วยความรักโดยเฉพาะงานการบุกเบิกตั้งคริสตจักรเป็นงานที่ท้าทายในชีวิตของเรานะครับขอหนุนใจพี่น้องว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวพี่น้องครับเรามีพระเจ้านะเรามีผู้นำมีอาจารย์มีพี่น้องและครอบครัวเราจะทำงานกันเป็นทีมเราจะปรึกษาหารือกันแบ่งใจข้อหากันเพื่อให้งานของพระเจ้าสำเร็จสู่เป้าหมายที่พระองค์ทรงตั้งไว้ในชีวิตของเราทุกคนนะครับพี่น้องขอหนุนใจพี่น้องนะครับให้พี่น้องถวายชีวิตถวายหัวใจถวายกำลังของพี่น้องที่มีอยู่นะรับใช้พระเจ้าโดยสุดกำลังสุดหัวใจของเราเพื่อพระเจ้าจะได้เมตตาอวยพรเรานะครับและขอหนุนใจพี่น้องให้รับใช้พระเจ้าอย่างมีความสุขขอให้พระเจ้าอวยพรนะครับขอบคุณพระเจ้าครับ
เราเป็นเม็ดเกลือและแสงสว่าง ความรักอย่าได้จืดจางเย็นลงเหมือนอย่างถ่านไฟก้อนเดียว รักพระเจ้าสุดใจแน่เดียว เพื่อนบ้านก็จงแลเลี้ยวรักเขาเช่นเดียวเหมือนรักตนเอง